สรุปหนังสือหัวใจนี้ฉันขอคืน Reclaim Your Heart เขียนโดย Yasmin Mogahed ชีวิตของเรามักเต็มไปด้วยการผูกพัน การคาดหวัง และการยึดติดกับสิ่งต่างๆ รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ ความสำเร็จ หรือแม้แต่ความฝัน แต่เมื่อใดก็ตามที่สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนไป หรือหายไป ความเจ็บปวดก็มักจะถาโถมเข้ามา ผู้เขียนบอกว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งเหล่านี้ แต่อยู่ที่การที่เรามอบหัวใจทั้งหมดให้กับสิ่งที่ไม่ถาวร จนลืมว่าแท้จริงแล้ว หัวใจของเราควรเป็นอิสระ และมีที่พึ่งที่มั่นคงกว่า หนังสือเล่มนี้ชวนเรามาทวงคืนหัวใจของตัวเอง จากการถูกกักขังด้วยความผูกพันที่ผิดๆ เพื่อให้เราได้กลับมารู้จักความสงบ และความเป็นอิสระภายใน การทวงคืนหัวใจ ไม่ใช่การละทิ้งโลก แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่ในโลก โดยไม่สูญเสียแก่นแท้ของตัวเอง ผู้เขียนเริ่มจากการอธิบายว่า มนุษย์มักเผลอเอาหัวใจไปฝากไว้กับสิ่งชั่วคราว เราผูกความสุขไว้กับคนรัก เมื่อเขาจากไป เราก็รู้สึกเหมือนชีวิตสูญสลาย เราผูกความภาคภูมิใจกับตำแหน่งหน้าที่การงาน เมื่อมันหายไป เราก็รู้สึกไร้ค่า หรือเราผูกความหวัง ไว้กับความฝันที่ยังไม่เป็นจริง และเมื่อไม่สมหวัง เราก็จมอยู่กับความสิ้นหวัง สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าเรามอบพลังของหัวใจให้กับสิ่งภายนอกมากเกินไป เขาชี้ว่าความทุกข์ไม่ได้มาจากการสูญเสียสิ่งเหล่านี้โดยตรง แต่มาจากการที่เราผูกใจไว้กับมันแน่นเกินไป เหมือนเรามัดหัวใจไว้กับเสา เมื่อเสานั้นล้ม หัวใจก็ถูกดึงลงมาด้วย แต่ถ้าเราวางใจไว้ในที่ที่มั่นคงกว่า เราก็จะไม่พังทลายไปพร้อมกับสิ่งภายนอกที่เปลี่ยนแปลง ผู้เขียนเล่าถึงประสบการณ์ของผู้คนที่วิ่งไล่ตามความสุขภายนอก เช่นชื่อเสียง เงินทอง หรือความรักโรแมนติก หลายคนประสบความสำเร็จในสิ่งเหล่านี้ แต่กลับยังรู้สึกว่างเปล่า เพราะหัวใจลึกๆของเราต้องการความสงบ ความหมาย และการเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง การทวงคืนหัวใจ จึงไม่ใช่การปฏิเสธโลก แต่คือการปรับมุมมองว่า อะไรคือที่พึ่งที่แท้จริง เขาอธิบายถึงกับดักของความคาดหวัง ว่ามนุษย์ทุกคนล้วนผิดหวังได้ เพราะเรามักคาดหวัง ว่าสิ่งภายนอกจะเติมเต็มหัวใจเรา เมื่อเพื่อนไม่ทำตามที่หวัง เราโกรธ เมื่อคนรักไม่ตอบสนอง เราเศร้า หรือเมื่อเป้าหมายไม่เป็นจริง เราหมดแรง แต่ถ้าเราเรียนรู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งเหล่านี้ เราจะค่อยๆเป็นอิสระ ความสัมพันธ์และความฝัน ยังคงมีความหมาย แต่ไม่ใช่ที่พึ่งสุดท้ายของหัวใจ เขาแนะนำวิธีการฝึกใจให้กลับมาเป็นอิสระ เช่นการใคร่ครวญอย่างสม่ำเสมอ ว่าสิ่งที่เรายึดติดอยู่นั้น คุ้มค่าหรือไม่ การฝึกสติในชีวิตประจำวัน เพื่อสังเกตว่า เมื่อใดที่เราปล่อยให้สิ่งภายนอก มากำหนดคุณค่าของตัวเอง และการหันกลับมาสร้างความสัมพันธ์ กับความสงบภายใน หัวใจที่เชื่อมโยงกับความสงบ จะไม่ถูกพายุของโลกภายนอกพัดพาไปง่ายๆ ผู้เขียนยกตัวอย่างเรื่องความรัก ว่าความรักไม่ใช่สิ่งผิด แต่เมื่อเราทำให้ความรักกลายเป็นการครอบครอง หรือการคาดหวังเกินไป มันจะกลายเป็นความเจ็บปวด เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะรักอย่างมีอิสระ รักโดยไม่ยึดติด และรักโดยไม่ทำให้หัวใจเราต้องตกเป็นทาสของความกลัวการสูญเสีย เขายังกล่าวถึงความสัมพันธ์กับตัวเอง หลายคนไม่เคยหันมาฟังเสียงหัวใจตนเองเลย เราวิ่งตามความคาดหวังของคนอื่น จนลืมถามว่าแท้จริงแล้ว เราต้องการอะไร การทวงคืนหัวใจ จึงหมายถึงการกลับมาฟังเสียงภายใน กลับมารักตัวเอง และกลับมาเชื่อว่าตัวเองมีคุณค่า โดยไม่ต้องอาศัยการยอมรับจากภายนอก ผู้เขียนยังชี้ว่า หนึ่งในสิ่งที่ทำให้หัวใจเราถูกพันธนาการมากที่สุด คือความกลัว เรากลัวจะสูญเสียคนรัก กลัวจะไม่ประสบความสำเร็จ กลัวจะไม่ถูกรัก หรือไม่ถูกรับฟัง ความกลัวเหล่านี้ทำให้เรามัดหัวใจแน่นขึ้นทุกที เขาแนะนำให้เราเผชิญหน้ากับความกลัว โดยยอมรับว่ามันมีอยู่ แต่ไม่ปล่อยให้มันควบคุมชีวิต การกล้าที่จะปล่อยวางความกลัว คือหนทางสู่เสรีภาพของหัวใจ อีกประเด็นที่ลึกซึ้ง คือการมองชีวิตว่าเป็นการเดินทาง ผู้เขียนบอกว่า หัวใจเราจะเจ็บปวดที่สุด ก็ตอนที่เราลืมว่าชีวิตนี้ชั่วคราว ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง เมื่อเรายอมรับความไม่ถาวร เราจะไม่ยึดติดจนเกินไป และเราจะสามารถใช้ทุกช่วงเวลาอย่างมีคุณค่ามากขึ้น ความไม่ถาวรจึงไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นสิ่งที่เตือนให้เราใช้ชีวิตด้วยความตื่นรู้ เขายังเล่าถึงการให้อภัยว่าเป็นหนึ่งในหนทางของการทวงคืนหัวใจ เพราะการเก็บความโกรธหรือความเจ็บปวด จากการถูกทำร้ายไว้ในใจ คือการปล่อยให้หัวใจถูกพันธนาการอยู่กับอดีต การให้อภัย ไม่ได้หมายความว่าเรายอมรับการกระทำนั้น แต่หมายความว่าเราเลือกปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวน การให้อภัย คือของขวัญที่เราให้หัวใจตนเอง ผู้เขียนทิ้งท้ายว่า การทวงคืนหัวใจไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่เป็นการฝึกฝนตลอดชีวิต ทุกครั้งที่เราตระหนักว่าเราเผลอยึดติดเกินไป คือโอกาสที่จะปล่อยวางและกลับมาเสรี ทุกครั้งที่เราหยุดหายใจลึกๆ และกลับมาสู่ปัจจุบัน คือการทวงคืนหัวใจคืนมาเล็กน้อย และเมื่อทำเช่นนี้บ่อยๆ หัวใจเราจะค่อยๆ กลับมาเป็นอิสระ บทสรุป หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกให้เราละทิ้งโลก แต่บอกให้เรากลับมาใช้ชีวิตในโลกอย่างอิสระ หัวใจที่ผูกติดกับสิ่งชั่วคราว จะเจ็บปวดเสมอ แต่หัวใจที่เป็นอิสระ จะรู้จักความสงบและความสุขที่แท้จริง การทวงคืนหัวใจ จึงหมายถึงการเรียนรู้ ที่จะรักโดยไม่ยึดติด ฝันโดยไม่สูญเสียตัวตน และอยู่กับโลกโดยไม่ลืมความสงบภายใน